วันนี้เราจะมาพูดถึงการเลือกใช้ printer Dot Matrix หรือ Impact Printer มัน รุ่นที่นิยม ยี่ห้อที่นิยมก็เป็น Epson นะครับ มีหลากหลายรุ่นมาก ซึ่งผมคิดว่าทุกท่านคงสับสนในการที่จะเลือกมาใช้งาน เริ่มแรกเลยเราจะพูดถึงเรื่อง กระดาษ กระดาษ Copy มันจะมี Copy ในตัวนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ Copy นะครับ Copy ในตัวเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น Copy ที่ในท้องตลาดที่ใช้กัน หนึ่ง สอง กระดาษคาร์บอนก็นับนะครับ สาม สี่ ห้า อย่างนี้นะครับ ก็คือห้า Copy ฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าเราจะใช้งานเราต้องดูด้วยนะครับว่าคำว่าหนึ่ง หนึ่งกระดาษ ที่เราใช้งานเนี่ยเป็นแบบไหน ก็คือเป็นกระดาษ Copy ในตัวหรือกระดาษที่ซื้อมาตามท้องตลาด คำว่าหนึ่ง Original สาม Copy ก็คืออย่างเงี้ยฮะก็คือ หนึ่ง Original ที่เหลือคือสาม Copy แต่อย่างนี้คือหนึ่ง หนึ่ง Original แต่มันเป็น อ่าสี่ Copy หรือห้า Copy หรือหก Copy ก็แล้วแต่ แล้วแต่เราจะสั่งผลิตมานะครับ ซึ่งการใช้งานก็ปรินเตอร์แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะแตกต่างกัน และราคาก็จะแตกต่างกัน ซึ่งผมจะอธิบายให้ฟัง เริ่มจากตัวเล็กก่อนนะครับ ของค่าย Epson Epson ของเราเนี่ย รับประกัน สอง ปีนะครับ On-site Service บริการถึงสำนักงานของท่าน ตัวแรกเลยเป็นตัวรุ่น แอล คิว สามหนึ่งศูนย์ เนี่ย จะ ความเร็วจะสูงนะครับ ความเร็วในการพิมพ์สูงสุด สี่ร้อยสิบหก ตัวอักษร ตัวอักษรแบบล่างนะครับ สิบสอง นิ้ว สิบสอง ตัวอักษรต่อนิ้ว Data Buffer อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด Data Buffer ก็คืออะไร ก็คือ ข้อมูลที่ส่งผ่านไปเนี่ย ถ้าเราไม่ใช้กราฟิกเนี่ย ตัวนี้ก็คือมันก็ไม่จำเป็นต้องสูงนะครับ ก็คือทุกๆรุ่นนะใช้ได้หมดแหละ เพราะว่ามันเป็นเฉพาะตัวอักษร มันไม่มีกราฟิกภาพหรืออะไรที่เข้ามา เราพิมพ์งานบัญชีเนี่ย ยังไงเราก็ใช้ได้ ฉะนั้นอันตรงนี้ไม่ต้องไปดู มองข้ามไปเลย ในส่วน อุปกรณ์ต่อต่อพ่วงคือเป็นพวก แอล พี ที พอร์ต แอล พี ที หรือพอร์ต Serial หรือพอร์ต ยู เอส บี เนี่ย ตัวนี้เป็นพอร์ต ยู เอส บี แอล พี ที และ Serial ใช้ได้ทั้งทั้งหมด เหมาะสำหรับพวก ตู้สาขาโทรศัพท์อะไรเงี้ยใช้ได้ครับเคาน์เตอร์นานๆพิมพ์ทีใช้ได้ราคาประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท นะครับ พิมพ์งานได้หนึ่ง Original สาม Copy นะครับ ตัวนี้ ก็ สามารถเลือกใช้กันได้ ตัวต่อไปเป็นรุ่น ห้าเก้าศูนย์ เป็นปรินเตอร์ขนาดกลาง ตัวนี้ข้อดีก็คือเป็นที่นิยมมากครับ ตอนนี้ขายดีที่สุด เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งราคาถูกประมาณ หมื่นห้าพัน กว่าบาทนะครับ ถึง หมื่นหกพัน ประมาณนั้น เอ่อมี tractor แถมเข้ามาที่ด้านหน้าอีกอันหนึ่งสำหรับ PRINTERSIAM ที่เราขายไป นะครับสำหรับใส่กระดาษได้ทั้งสองอันนะครับนี่ tractor หนึ่งด้านหน้า ครับ อันนี้ก็คืออีกอันหนึ่งนะครับเป็นด้านหลัง ตัวนี้ความเร็วอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ ตัวอักษรต่อวินาทีนะครับเป็นแบบล่าง สิบ ตัวอักษรต่อนิ้วนะครับ Data Buffer อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค บี ก็เท่ากันกับไอตัว ตัวรุ่นเล็กนะครับ แอล คิว สามหนึ่งศูนย์ ต่อเชื่อมได้ทั้งพอร์ต แอล พี ที และพอร์ต ยู เอส บี ก็ทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอะไรใช้ได้หมดนะครับ มันก็สวยงามเอาไว้ไปไว้หน้า front สำหรับลูกค้าที่จะใช้นะครับ ปริ้นงานหนักมากก็ไม่ได้นะครับก็ประมาณพอประมาณออฟฟิศขนาดกลางนะครับตัวนี้ โอเคตัวต่อไปถ้าเกิดว่าเรามีกระดาษ print report ที่เป็นแบบคล้ายๆ เอ สาม หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ ปกติเรา แปดจุดห้าคูณสิบเอ็ด นิ้วที่เป็นฟอร์มปกตินะครับก็เราใช้ตัวนี้เป็นรุ่น แอล คิว สองศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ ตัว แอล คิว สองศูนย์เก้าศูนย์ ก็เหมือนกันกับ แอล คิว ห้าเก้าศูนย์ ราคาก็ต่างกันประมาณพันกว่าบาทก็ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทนะครับตัว สองศูนย์เก้าศูนย์ ตัวนี้ Data Buffer อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งต้นฉบับ สี่ Copy นะครับ เข็มก็ทุกรุ่นเนี่ยเป็น ยี่สิบสี่ เข็มทั้งหมดนะครับที่ผม ที่ผมเอ่ยมาทั้งหมดนะครับปรินเตอร์ทุกตัว ยู เอส บี port แอล พี ที port ใช้ได้ อันนี้ตัว tractor ด้านหน้าที่เราแถมจากปรินเตอร์สยามนะครับ ก็คือใช้โยกคันโยกตัวนี้เอานะครับหนึ่ง สอง สาม โอเค ตัวนี้ก็เป็น tractor ด้านหลัง ซึ่ง กรณีที่เราใช้แบบกระดาษขนาด เอ สาม หรือต่อเนื่องอะไรเงี้ยเราก็มาใช้ตัวนี้แต่ปริ้นงานหนักมากไม่ได้นะครับ เป็นออฟฟิศขนาดกลางกรณีที่เป็นสำนักงานบัญชีจริงๆขอแนะนำตัวนี้เลยครับ แอล คิว สองหนึ่งเก้าศูนย์ สองหนึ่งเก้าศูนย์ ตัวเนี้ยตัวใหม่ล่าสุดที่ Epson ออกมาในตลาด ราคาอยู่ประมาณ สามหมื่น นะครับ ตัวนี้ก็ปริ้นงานหนักได้มี tractor ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ tractor ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นี่ tractor ด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็ tractor ด้านหลัง tractor ด้านหลังก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ย เป็นรุ่นนิยมของ Epson นะครับ เอ่อหนึ่ง หนึ่ง original ห้า Copy ยี่สิบสี่ เข็ม ความเร็วการพิมพ์ สี่ร้อยแปดสิบ ตัวอักษรต่อวินาที Data Buffer หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค บี ใช้ทั้ง ยู เอส บี port และ แอล พี ที port แต่ถ้ามองว่าราคาแพงไปเราก็จะมีรุ่นที่ เป็น ซึ่งมาออกออกก่อนหน้านี้ก็คือรุ่น สองหนึ่งแปดศูนย์ มาแนะนำนะครับ ก็คือ ตัวนี้ก็คือเหมือนกัน ราคาประมาณหมื่น หนึ่งหมื่น เจ็ดพันกว่าบาทนะครับ ข้อดีก็คือ มันราคาถูกกว่ารุ่น สองหนึ่งเก้าศูนย์ เมื่อเราเทียบกัน นะครับ แล้วก็มีทุกอย่างเหมือนกัน ยกเว้นพอร์ต ยู เอส บี ผมจะแนะนำให้ดู อันนี้ก็เป็น tractor เหมือนกัน tractor ด้านหน้านะครับ แล้วก็มี tractor ด้านหลัง ตรงนี้ ก็ปริ้น เอ สาม ได้อะไรได้ ขนาดใหญ่ได้สำนักงานบัญชีได้งานหนักได้ แชร์ได้ ข้อเสียของตัวนี้ก็คือไม่มีพอร์ต ยู เอส บี แต่ทาง Printer Siam เราแถม สายพอร์ต ยู เอส บี ที่เป็น ไอ ทริปเปิล อี หนึ่งสองแปดสี่ ให้หนึ่งอัน ซึ่งก็ใช้งานได้ไม่แตกต่างจาก แอล คิว สองหนึ่งเก้าศูนย์ เลย ฉะนั้นผมคิดว่ากรณีที่บริษัทหรือว่าลูกค้าท่านใด ต้องการ save ตรงนี้ลงไปก็แนะนำให้ใช้รุ่น สองหนึ่งแปดศูนย์ ได้นะครับ ทุกรุ่นของเราเนี่ยมีมีจำหน่ายอะไหล่ทุกชิ้นนะครับ ทุกชิ้นเลยนะครับ อีกสิบปีข้างหน้าก็ยังจำหน่ายอยู่ ไม่ว่าท่านขาดอะไหล่ชิ้นไหน เรามีจำหน่ายทั้งหมดนะครับ เข้าไปดูไดอะแกรมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ปรินเตอร์สยาม ดอท คอม ขอบคุณครับ